มีคนถามผมเข้ามาเยอะมากว่า ถ้าเราเห็นคลิปเพื่อนแล้วถ้าเราดูไม่จบจะถูกลดค่าการมองเห็นจริงไหม ผมบอกได้เลยว่า จากประสบการณ์ที่ครูอิดดี้เป็น TikTok Live Creator อยู่ในกลุ่ม TikTok Live Thailand และทำ TikTok มาเกือบจะ 2 ปี พูดกับคุณตรงๆเลยว่า การที่ช่องของเราจะถูกลดค่าการมองเห็น มันมีปัจจัยหลักๆเลยคือ คุณไปทำผิดกฎชุมชน หรือไปทำผิดกฎเกณฑ์ที่ทำให้ช่องถูกลดค่าการมองเห็น หรือเรียกว่า NR นั่นแหละ ส่วนการที่คุณดูคลิปเพื่อนแล้วปัดทิ้งถ้าดูไม่จบจะถูกลดจริงไหม บอกได้เลยว่าไม่จริง อย่างที่บอกข้างต้นว่าถ้าคุณมั่นใจในคอนเทนต์ในสิ่งที่ตัวเองทำคลิปของคุณนั่นแหละจะเป็นตัวทำให้คนใหม่ๆเข้ามาดูช่องของคุณเสมอ แต่คนส่วนใหญ่ทำคอนเทนต์ไม่ตรงกลุ่มเป้าหมาย และการทำคลิปของเขานั้นไม่มีคุณภาพ จึงทำให้ TikTok ลดค่าการมองเห็นไปนั่นเอง เพราะฉะนั้นนี่คือองค์ความรู้ที่ถูกต้องที่จะทำให้คุณสามารถปั้นช่องของตัวเองดังใน TikTok ได้ ความรู้ดีๆแบบนี้เพื่อนหลายคนยังไม่รู้ฝากเพื่อนๆกดแชร์และรีโพสต์ด้วยนะครับ